วันนี้มาเกาะกระแสเงินสดดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทซะหน่อย ผมไม่ลงหรอก ไม่ได้รวยนะ กลัวเมมเต็ม เออ แล้วเรื่องมันเยอะเหลือเกิน จะต้องลงอย่างนั้นลงอย่างนี้ คันหนึ่งสองสามสี่อ๋อ แล้วผมอ่ะทำมาหากินอยู่ที่ตลิ่งชันแต่เป็นคนชัยนาท แม่งต้องถอกระดอไปซื้อของที่ชัยนาทในรัศมีเท่านั้นเท่านี้ ตาย แค่แค่น้ำมันไปกลับกูก็หมดแล้ว เออ และทำให้เรื่องจากเล็กๆน้อยๆทำให้เป็นเรื่องใหญ่ มึงก็แจกเงินสดเขาไปเลย เขาจะใช้ซื้ออะไรก็มันก็เรื่องของเขา มึงไม่ต้องไปจำกัดสิทธิ์ของเขา เออก็ต้องเอาต้องให้ไปซื้อมาซื้อของกินของใช้ ก็เรื่องของเขาปะวะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ ตอนก่อนที่มึงเป็นฝ่ายค้าฝ่ายค้านอ่ะ หัวมึงจะโคตรฉลาดเลย มันต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามเป็นขั้นเป็นตอนทำได้สามารถทำได้ แต่พอมึงมาเป็นรัฐบาลไอ้เหี้ยส่งตีน มันติดตรงนั้นมันติดตรงนี้หนึ่งสองสามมันทำไม่ได้อ้าวแล้วมึงหาเสียงไว้เพื่อ โอ้ แล้วเมียกูอะเป็นคนภาคเหนือไอ้เหี้ยเป็นคนจังหวัดแพร่ แล้วมันจะต้องแหกขี่ไปซื้อของที่จังหวัดแพร่หรือวะอ่ะมึงข้าอธิบายให้กูเข้าใจหน่อยดิกูงงมากเลย และอย่างต้องไปซื้อของที่ร้านค้าที่เขาเขาร่วมในรัศมีที่เขานี่จำกัด กูถามหน่อย บางคนเขาเดือดร้อน เขาอยากจะจ่ายค่า ค่าเรียนลูกค่าเสื้อผ้าค่าขนมค่ากินต่างๆ สารพัดบางทีคนเขาอยากกินต้มอึ่งขึ้นมาเนี่ยไอ้เหี้ยซื้อไม่ได้ มึงก็ให้เงินสดเขาไปเลยหนึ่งหมื่นบาท บอกตรงๆนะ มีข้อเปรียบเทียบแล้ว ระหว่างชุดนี้กับลุงตู่ทุกคนนะเดี๋ยวนี้เขาคิดถึง คิดถึงลุงตู่โอ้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 คิดถึงลุงตู่โอ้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 เขาไม่ได้คิดถึงมึงแล้วเขาอยากให้มึงไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ลุงตู่ดีกว่าเยอะตอนเนี้ยนะเออทำให้มันเรื่องเล็กให้เรื่องอย่าทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก แต่มึงก็ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ โอนมาเลยนะถ้าจะโอนนะโอนแบบง่ายๆเลยเงินสดหนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นบาท ให้เขาไปจ่ายเลย เออ กูจะได้เอาเงินไปใช้หนี้เขา กูกูก็อยากได้อยู่นะแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้เลยนะขั้นตอนมันเยอะ กูไม่เอาหรอก กูหาเองได้ หากินได้ มันไม่เกินความสามารถกูแล้วไอ้หมื่นบาทเนี้ยเข้าใจเปล่าโอเค รู้เรื่อง เฮ้ยอ๋องกดผิดจุดอ่ะไอ้อ๋องมันกดผิดจุด <laughs>